มาดูเรื่องราวที่หลายคนบอกว่าจีวรปลิวบางคนบอกจีวรบินของแท้ครับเมื่องานนี้พระสงฆ์รูปหนึ่งออกบิณฑบาตตอนเช้ามืดครับปรากฏจู่ๆชาวบ้านตะโกนบอกว่ารถไฟไหม้ครับเห็นภาพพระรูปนี้วิ่งนำถังดับเพลิงไปช่วยดับไฟครับ
อันนี้คุณพระช่วยของแท้
นอกจากคุณพระช่วยของแท้เมื่อกี้สเต็ปการวิ่ง
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยโอ้โหพี่ผมบวชมา
เออ
ยากนะ
ทุกอย่างอยู่ในตัวท่านหมดเลย
แล้ววิ่งขอโทษนะครับคุณพระครับวิ่งด้วยความสำรวมคือรวบเก็บหมดเห็นไหม
เห็นไหมเออ
บาทก็เก็บหลังแล้วจีวรเองก็รวบตึงที่มือขวาเนี่ยมันต้องบิดเอาไว้ตลอดเวลา
นี่ ครับ
ท่านก็ฟึบแล้วก็บินเอ้ยไม่ใช่วิ่ง
ไม่บิน บินไม่ได้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับช่วงประมาณสักหกโมงเช้าฟ้ายังไม่สว่างเลยครับพระพิเชษสุปละพาโตครับพระลูกวัดคลองซันที่ปทุมธานีตัวพระพิเชษสุปภาโตเนี่ยเห็นบอกว่าตื่นมาตอนเช้าครับจะออกไปบิณฑบาตไปเดินแถวแถวตลาด เอ ซี เรียบถนนเรียบคลองสี่ที่อำเภอลำลูกกานะครับพอจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปช่วยเหลือเรียบร้อยทีมข่าวลงพื้นที่ไปช่วยหลังจากนั้นครับก็ไปสอบถามหลวงพี่ครับหลวงพี่พิเชษบอกแบบนี้ว่าออกมาบิณฑบาตนะโยมปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านตะโกนว่ารถไฟไหม้
บิณฑบาตจากวัดแล้วก็ไปถึงตรงที่จุดเกิดเหตุเนี่ยประมาณหกโมง ก็รับบาตร
เอ๊ะก็มองซ้ายมองขวาเห็นบอกว่าชาวบ้านบางคนเนี่ยวิ่งไปตามบ้านคน
โยม รับบาตรเสร็จพอดีพอดีได้ยินเสียงตะโกนจาก
แล้วก็ถามว่ามีถังดับเพลิงไหม
ด้านหลัง ก็มันด้านหลัง
หรอ
แต่ว่าแต่ละคนบอกไม่มีไม่มีพระ
ด้านหลังบ้านหมู่บ้านตลาดเอซีอ่ะ
ไม่ได้เตรียมไว้เนาะ
เอซีสองเนี่ยมันเป็นสะพานข้ามมาจากตลาดเอ
พระบอกว่าแวบแรกนึกขึ้นได้
คือ
ซี
ร้านสะดวกซื้อเนี่ย
ต้องมีแน่เลย
มันต้องมีแน่นอนระดับอินเตอร์
เออ
หลวงพี่พิเชษครับก็เลยวิ่งไปบอกว่าโยมเอาถังดับเพลิงมาหน่อยทางร้านก็ยื่นให้ยื่นให้เสร็จปั๊บบาทเบิดไม่วางนะฮะ
ครับ
ท่านคว้ามาพร้อมกับบาทนี่แล้ววิ่งเลย ถึงแม้ว่าจะวิ่งไปทันสุดท้ายดับเพลิงไม่ได้เพราะว่าตัวถังน้ำมันมันรั่ว
อืม เอ้า อ๋อ
ก็เลยฉีดพ่นยังไงก็ตามมันยังมีเชื้ออยู่
ครับ
อ่ะไปลองฟังเสียงหลวงพี่พิเชษกันหน่อยครับ
ใต้ท้องรถน่ะมันมีไฟลุกแล้วผมก็เลยต้องวิ่งไปเองวิ่งไปเอาถังมามาฉีดดับเอง ซึ่งมันก็ไม่อยู่ ผมมองแล้วว่าผมก็มุดไปมองมองมองไปดูใต้รถ สายท่อน้ำมัน มันเริ่มเป็นรูแล้วน้ำมันมันหยดผมก็เลยสั่งทุกคนถอยออกหมดเพราะว่ามันดับไม่ได้แล้วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาที่เกิดเหตุแบบนี้ อยากให้ทุกคนมีสติ เพราะว่าเมื่อเช้าเนี้ยแต่ละคนเนี่ยไม่ไม่คือสติไม่ค่อยไม่ค่อยจะมีเพราะว่าพอมันเกิดเหตุแล้วต่างคนต่างต่างคิดอะไรไม่ออก เนาะต่างคิดต่างอะไรไม่ออก
เสร็จให้สัมภาษณ์ทีมข่าวสอบถามแล้วทำไมหลวงพี่พิเชษฐ์มีสติจัง
เออ
หลวงพี่บอกว่าอ๋ออาตมาสมัยก่อนเคยเป็นพนักงานโรงพยาบาลเอกชนเคยผ่านการอบรมหลักสูตรต่างๆเช่นกู้ชีพขั้นพื้นฐาน
ครับ อืม ครับ
เวลาเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ก็เลยต้องตั้งสติเหมือนกับเคยฝึกมาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าพอตั้งสติได้ปั๊บเอ๊ะถังดับเพลิงชาวบ้านไม่มีร้านสะดวกซื้อมีแน่นอนแล้ววิ่งจ้ำไปเลยครับซึ่งตอนแรกชาวบ้านก็งงนะ
ครับ
หลวงพี่วิ่งไปไหนอะ
เออ
ปรากฏวิ่งไปเอาถังดับเพลิงมาช่วยชาวบ้านชื่นชมฮะ
อะ เพราะฉะนั้นทักษะแบบนี้นะครับ มีไว้ติดตัวก็ดีนะครับ
ครับ
ฝึกใช้ถังดับเพลิงให้เป็น เผื่อว่าวันหนึ่ง
อืม
เราอาจจำเป็นต้องใช้มันก็ได้นะครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ